ปลูกมะนาวในกระถางอย่างไรให้ลูกดก บางคนบอกโอ้ยอย่าเพิ่งให้มันดกเถอะ ปลูกมะนาวอย่างไรให้มันติดลูกก่อนเถอะบางคนบอกโอ้ยอย่าเพิ่งมีลูกเถอะ ปลูกมะนาวอย่างไรให้มีดอกก่อนเถอะ วันนี้นะครับจะมาให้ดูเบื้องลึกความลับเลย ใต้กระถางว่ามีอะไรบ้างนะครับ การปลูกมะนาวปลูกอย่างไร ให้ติดลูกให้มีดอก เร็วๆ แบบ ในปีเดียวนะครับเชื่อไหมผมปลูกมะนาวปีเดียวติดลูกเลย ไปดูกัน มะนาวกระถางนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าได้มาจากการชำนะได้มาจากการชำยอดนะครับเนี่ย เราดูได้เลยว่ามะนาว1ปีจะมีลูกให้เพื่อนได้ดูไหมนะครับคลิปวันนี้จะลงในเดือนมกรานะ ไปรอดูเดือนธันวาเดือนตุลาธันวาก็ได้นะครับว่าจะมีลูกให้เพื่อนได้ดูหรือเปล่า เนี่ยกระถางนี้นะครับ ไปดูกันเริ่มปลูกกันเลยไปลุย สิ่งที่เพื่อนต้องมีคือกระถางนะครับนี่เป็นเข่งเบอร์6นะครับ เข่งเบอร์6ตัวนี้จะเป็น อิฐมวลเบา หรือเป็นภาชนะอย่างอื่นก็ได้เป็นไม้ก็ได้นะครับถ้าสวนใครไม่มีปลวกนะ เป็นไม้ก็ได้เป็นกระถางก็ได้นะครับ ดินนะครับสำคัญสุดคือดินเดี๋ยวจะมาให้ดูใกล้ๆดิน ของผมจะเป็นดินแบบนี้เลย เนี่ย ดินนุ่มมากนะครับ ดินได้จากการหมักนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับนำเศษใบไม้แห้ง มารองก่อนเลย <coughs> รองก้นกระถางนะครับมะนาวจะชอบเข่งที่เป็นรูนะครับ แบบนี้นะครับรองก้นกระถางเพื่อไม่ให้ดินทรุดนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนำดินใส่ไปเลย เท่านี้พอนะ เนี่ยเท่านี้พอนะครับ ต่อไปนำตัวนี้มา อิฐนะครับนำมาทำไม นำมาทำการ ตั้งไว้อย่างนี้ ตั้งไว้อย่างนี้ นี่นะ <laughs> มานะครับ ต่อไปนะครับนำดินมา มันแล้วแต่ภาชนะนะครับถ้าเป็นใครเป็นกระถางเก่าก็ได้นะ ถ้าเป็นอิฐก็นำดินมายัดใส่รูไว้ยัดใส่รูไว้นะครับ แบบนี้ แบบนี้ นำต้นกล้ามะนาวของเรามา โอ้ดูรากสิ เห็นไหมรากพร้อมจะเจริญเติบโตแล้วนะครับ นำต้นกล้าของเรามาวางไว้อย่างนี้ วางไว้อย่างนี้นะ นี่แบบนี้นะครับ เห็นชัดไหม ต่อไปเติมดินเข้าไป เติมเข้าไปเลย เพื่อนๆรู้ไหมว่าวางทำไมนะครับ วางไม่ให้ ต้น มะนาวมันทรุดใช่ไหม พอโคนที่มันมีรากมะนาวที่มันมีรากใช่ไหม แบบนี้นะ มันทรุดลงไปข้างล่างรากมันก็จะขดตัว ใช่ไหม แต่ถ้ามันโดนอิฐตัวนี้รองไว้ข้างล่างเนี่ย รองไว้อย่างเงี้ย รากมันจะไม่ขดตัว รากมันจะวิ่งลงไป เป็นฝอยเป็นฝอย แล้วทีเนี้ยรู้ยังว่าทำไมมะนาวมันถึงโตไว แล้วโตไวมากนะครับ เราจะเร่งดอกจะเร่งลูกเร่งอะไรก็ง่าย วันนี้มาเผยความลับไปละ <laughs> อยากทำคลิปนี้มานานแล้วแต่ว่ารอก่อน รอให้คนถามก่อน <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราพักพอรอรดน้ำเข้าไปใช่ไหมมันจะเริ่มซุดเริ่มซุดนะดินตัวนี้เดี๋ยวมารอดูกันเนี่ยรดน้ำไปเลย รดน้ำไปแล้วก็กดไปเรื่อยนะ กดไปเรื่อย กดให้ข้างๆกระถางมันแน่นนะครับ เห็นไหมข้างๆกดได้แต่ตรงนี้กดไม่ได้แล้วแน่นแล้วเห็นไหม มันโดนอิฐนุนไว้ ทีเนี้ยพอมะนาว รากมันเริ่มแผ่มันเริ่มเดิน แล้วมันจะหยุดรากได้ไงทีนี้ เพื่อนๆเข้าใจไหม เนี่ยพอรากมันเริ่มเดินใช่ไหมทีเนี้ย รากยิ่งเดินไวเท่าไหร่ต้นยิ่งโตเร็วเท่านั้นนะครับนี่แหละเคล็ดลับของผมเลยนะครับ ใครได้เห็นคลิปนี้ก็แชร์ไปนะ แชร์ไปให้นะครับกับใครที่ปลูกมะนาวพันธุ์ดูไบนะปลูกมะนาวไม่มีลูกนะครับ ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่มีลูกนะครับตัดทิ้งเลย <laughs> แล้วมาปลูกใหม่ หรือไม่ก็นำวิธีการ เร่งก็ได้นะ แต่ว่ามันอยู่ที่ดินนะครับสำคัญสุดคือดินนะครับแล้วก็วิธีการปลูกถ้าปลูกแบบนี้มันจะโตเร็วมากๆนะครับนะครับวันนี้ไม่ใช่ไอเดียนะครับเป็นวิธีการที่ทำการทดลองมาแล้วนะครับหลายปีแล้ว สังเกตเห็นได้เลยว่า มะนาวสามารถทำลูกได้เร็วมากนะครับ ด้วยการปลูกมะนาวด้วยวิธีนี้นะครับแต่ผมลองปลูกมะนาวลงดินก็ไม่ ลูกไม่ดก โตไม่ไวเท่ากับตัวนี้นะ ถ้าปลูกมะนาวลงดินปกตินะครับจะโตไวเกี่ยวกับใบ ก้านใบโตไวมากนะครับ แต่ลูกไม่สามารถเร่งได้ดกเท่ากับการปลูกมะนาวด้วยวิธีนี้นะครับ นี่แหละเป็นความลับนะครับพูดแค่ครั้งเดียวพอจบเนาะ <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปละนะครับไม่พูดเยอะกับวิธีการปลูกมะนาวในกระถางนะครับเข่งเบอร์16เข่งเบอร์6เนี่ย เพื่อนดู ลูกไม่ใช่น้อยนะลูกใหญ่มากเลยนะ เนี่ย ดกจนกิ่งหักเนี่ยหักแล้วเนี่ย เนี่ยดู ดกมากนะครับวันนี้ผมมาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับวิธีการปลูกมะนาวนะครับ เป็นความลับนะ อย่าบอกใครนะ แชร์ไปให้เฉพาะเพื่อนๆเราที่สนิทกันนะครับ คนอื่นห้ามบอกนะ เดี๋ยวเขาจะรู้ความลับว่าปลูกมะนาวอย่างไร มันถึงได้โตไวขนาดนี้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละนะครับ สนใจกิ่งมะนาวไหมถ้าสนใจกิ่งมะนาวนะครับ กดไปที่ลิงก์นะ ผมวางลิงก์ไว้ให้นะครับ กับมะนาวแป้นนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์แป้นนะ ดก ดกทนแล้งทนโรคนะครับ แล้วก็ปลูกในสภาวะไหนก็สามารถติดลูกได้ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ